เอาละครับพบกันในเกมของ Zone4 Extreme Update ประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2566 นั่นเองนะครับ นะวันนี้ก็มีชุดใหม่มาเลยแบบแรงแบบน่าจะ ปรังกับเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ดีนะครับเริ่มงามยามดีและกันสำหรับเกม Zone4 นะครับ จะมีการอัปเดตชุด เซตใหม่นะครับเรียกได้ว่า หลายๆคนน่าจะจับ <laughs> ตารอนะครับ รอกันมาอย่างยาวนานเลยครับสำหรับชุดนี้เลยนะครับชุดเซตลิงนะแล้วก็ ชุดผสมนะครับเรามาดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ปรับปรุงแก้ไขปัญหาที่พบในเซิร์ฟเวอร์ดังนี้นะครับแก้ไข Memory เล็กนะครับและเคลียร์หน่วยความจำทุกครั้งที่มีการค้นหาใหม่ใน My Shop View นะครับเพื่อลดอาการค้างและการค้นหาไอเทมอันนี้ก็เป็นใบส่องเนาะ แล้วก็มาแก้ไข Memory เล็กนะครับในการ ย้ายของใน Village นะครับเพื่อลดอาการอันนี้คือเหมือนเป็นหลังบ้านเขานะครับเขามาบอกว่าเขาลดการทำงานนะครับ ของบางอย่างฟังก์ชันบางฟังก์ชันลงนะครับเพื่อให้การทำงานในเซิร์ฟเวอร์มันดีขึ้นนะครับ เพื่อการเรียกร้องการใช้เนี่ยอันนี้ก็คือเราอาจจะงงว่ามันคืออะไรอะไรอย่างนี้ครับก็เป็นก็คือระบบหลังบ้านเขานะครับ เนี่ยคือทำ Optimize Code นี่ก็คือ การ code area นะครับเกินไซส์นี่ก็คือขนาดเซิร์ฟเวอร์มัน อาจจะเคยมีปัญหานะครับอันนี้ก็ ถ้าฟังง่ายๆก็คือทำงานหลังบ้านนะครับก็คือเขาทำเคลียร์พวก ของบางอย่างนะครับ G E G U I อะไรเงี้ย C E G U I อะไรเงี้ยนะครับก็คือ เคลียร์เซิร์ฟเวอร์นะครับให้มันดีขึ้นนั่นเองครับนี่เป็นหลังบ้าน บางคนก็ดูแล้วอาจจะงงและสงสัยนะครับ คือเขาอาจจะเคลียร์ระบบนะนี่ก็ถ้าดูก็คือแก้ Memory Leak นะครับก็คือ แก้ระบบหลังบ้านเขาอ่ะให้มันเซิร์ฟเวอร์มันทำงานก็คือเอาเข้าใจง่ายคือปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ให้ดีขึ้นนะครับ ก็คือเคลียร์จะมีการเคลียร์ Memory นะครับในการค้นหา ใบส่องแล้วก็มีการเคลียร์ในการ เคลียร์ Memory นะครับในการย้ายเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณระบบนี้เลยครับที่หลายๆคนรอคอยนะเป็นระบบ ผสมนะครับ นี่เลยนะครับผสมที่เรียกได้ว่ามาพร้อมกันเป็นยกเซตเลยนะครับมีทั้งผสมแบบกาแล็กซี่นะครับมีทั้ง ชุดปืนนะ จีโนใช่ไหมนี่จีโน นะแล้วก็ชุดโอเวอร์รอดนะครับแม่เรียกได้ว่าแบบโอ้โหมาทีเดียวนี่มาแบบ เต็มที่นะจัดเต็มนะครับเนี่ยตามคำเรียกร้องของแฟนๆเลยนะครับผมว่าวันนี้ปังมากเลยนะการอัปเดตนะครับมาดูเซตกาแล็กซี่กันก่อนดีกว่านะครับเซตกาแล็กซี่มีทั้งหมด9ชิ้นนะครับ9ชิ้นเนี่ย ถ้าเรามี 9 ชิ้นเราจะได้ skill ระดับ 1 เท่านั้นนะครับ ก็คือเพิ่มอีก 1 ระดับเลยนะสำหรับใครที่มี skill บวก7 skill E บวก7อยู่แล้วใส่ตัวนี้เข้าไปก็จะกลายเป็น E บวก8นะครับ ว่ารุนแรงกันพอสมควรเลย ซึ่งนอกจากจะเป็น เซตที่เรียกได้ว่า status นี่รุนแรงเลยนะครับ SP ที่บวก800นะสำหรับอันนี้ได้เป็นส่วนหลังนะครับ SP บวกเป็น100 Team Attack บวก70 Double Attack บวก70 Special Def บวก70 และ Critical บวก6นะ ส่วนหัวนะครับ นี่ก็เป็น P บวก 1,500นะครับ Team Def ก็ดูได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้นะ ก็ไปดูหน้าตัวเกมฟูได้นะครับอันนี้ดูคร่าวๆแล้วกันก็คือ status แบบ คือดีนะครับ คือดีมากเลยนะ เท้านี่ก็ฮิตบวก100 Special Attack อีกโอ้โหเรียกได้ว่าแรงจัด อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบนี่เลย Galaxy นะ เป็นเซตในฝันในวัยเด็กของผมเลย ผมชอบมากๆเลยเซตเนี้ย คือผมรอแบบตอนเล่นใน Zone4 ผมรอไอ้เซตนี้มาก <laughs> ถ้า E มันสวยอ่ะ เออ แล้วควรจะรออันนี้นะเซตจีโนใช่ไหมครับเซตจีโนนี่ก็โอเคนะ เซตจีโนเป็นเซตอะไรที่ perfect เหมือนกันนะครับอันเนี้ย แล้วก็คนอาจจะรอ Overlord นะครับ มันก็เป็นเหมือน Galaxy Upgrade เออ ครับแล้วแต่ใครผสมชุดไหนได้ก็เท่หมดแหละครับผมส่วนตัวผมมองว่า มันดีหมดเลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นท่าอันนี้จะเป็นปืนนะอันนี้เป็น เหมือนอุกกาบาตตกนะครับ ส่วนอันนี้นี่จะเป็นเหมือนปลาลูกบอลไปเนาะ ก็ไปดูหาดูได้นะครับแล้วก็มีคนทำมั้ง คลิปเก่าๆน่าจะมีแหละครับไอ้ skill พวกเนี้ย หาดูได้นะครับมา แล้วก็ไฮไลท์สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือ Monkey King นะครับไข่ลิงถือกำเนิดแล้วเด้อ แต่บอกเลยว่าราคาโคตรแรงแพงสุดๆเลยนะครับ เอามาดูดีกว่าว่าไข่ลิงนะครับมีก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเซตชิโนบิเลยนะครับเซตชิโนบิก็คือ ราคานี้ก็แต่ชิโนบิราคา3ประมาณ40 บาทแล้วก็39 บาท40นะครับประมาณนั้น แต่ตัวนี้มาแรงถือว่าแรงแล้วราคา69 บาท70 บาทเลยนะครับไข่เดี๋ยวเราไปดูใน ตัวเกมนะแต่ตอนนี้เราดูก่อนแล้วกันนะครับเนี่ย คือเหมือนเดิมครับเหมือนชิโนบิเลยนะครับตัวนี้ มีระดับ unique แล้วก็มาระดับ rare นะครับ unique จะไม่มี skill E นะครับ แต่ถ้าเป็น rare นะครับใส่ครบ9ชิ้นนะครับ skill E บวก1ระดับนะครับ เรียกได้ว่าโคตรแรงโคตรเฟี้ยวเลยนะแล้ว skill E ของเนี่ยบอกเลยว่าเร็วมากนะครับ เร็วและแรงและกว้างนะครับเป็นอะไรที่ perfect นะครับสำหรับ skill ลิงนะ skill ชุดลิงนี้ถือว่าดีเลยนะครับเอาล่ะเราไปดูในตัวเกมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับผม เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ในตัวเกมของ Zone4 Extreme แล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า ของเข้ามาเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยใช่ไหมก็จะเป็นของก็คือไข่ลิงนะครับนี่ไข่ลิง คือผมบอกเลยนะราคามันแพงเท่าตัวเลยนะครับเนี่ยเพิ่มมาอีก 3,000 ได้30 บาทเลย 3,000 ถ้าในเนี้ยก็คือ 3,000 DE ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นจริงก็คือเพิ่มอีก30 บาทเลย นะครับแต่ของที่ได้เนี่ยของขี้เหร่สุดเลยนะ ก็คือพวก EP นะครับก็คงไม่มีใครอยากได้อะเนาะ ก็แน่นอนนะครับเงินที่ผมเหลือก็จะเปิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็จะเปิดให้ทุกคนเลยให้ทุกคนดูนะครับ เปิดได้ครั้งเดียวนั้นนะฮะ เปิดมา ก็ของในไข่นะครับดีสุดก็คือนี่เลยนะครับ ชุดเซตริงทั้ง9ชิ้นนะครับเอาชิ้นหนึ่งมา คือจบเลยนะครับดีสุดละนะครับต่อมาก็เป็น unique นะครับก็ ลองลงมาเนาะ ก็เป็น GE นี่ก็ถือว่าราคาดีเหมือนกันนะครับ มาไม่พูดมากแล้วกันนะครับ <laughs> จะ นี่ก็มูลค่านี่ก็ประมาณ70 บาทแล้วกัน เดี๋ยวนะผมต้องไล่คาถากัน ผมจงหมาจงหมาจงหมาของแหลของแหลของแหลมา ผมคลิกเลยของแหล9ชิ้นปึ๊บกดปั๊บไป ครับ ไม่ได้อยากได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ70 บาทผมก็ได้ ของเกลือนะครับ ยินดีด้วยคุณได้เกลือนะครับโอ้โห แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ไม่ไหวครับเค็ม เอ้ยเดี๋ยวไม่เอาดีกว่ายังไม่จบดีกว่าเราไปลองผสมดีกว่าไหม จะลองผสมดูนะครับเดี๋ยวไปดูเซิร์ฟเวอร์ในคนน้อยๆนะ เอ้ยตอนแรกจะจบแล้ว แต่ว่ายังก่อน เอาล่ะผม ได้เตรียมไว้แล้วแบบ ของมันต้องของเหมือนกันได้ปะ ของเหมือนกันได้ปะแบบผสมอะ เอาหน้ากันแล้วกัน หน้ากันแล้วกันช่วงนี้รู้สึกหน้ายู่นะครับ มาเลือกสินค้านะครับต้องเลือก อันนี้นะเลือกสักเท่าไหร่ดิ10 ชิ้นได้ ชิ้น500,000สัก2 ชิ้นสักสี่กี่ชิ้นดิ2 ชิ้นแล้วกัน งบน้อยเนาะก็มีแค่นี้นะครับ นี่เราก็ต้องไปทางด็อกเตอร์นะครับเดินมาเดินลงมาตรงนี้ก็ได้ เดินลงมาแบบดึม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 มาเลย เดินแบบ รอๆมาเลย เข้าแกงไม่ได้เพราะไม่มีแกง อ่ะแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ใช่เหรอ Cosmic Costume Mix เรียบราผสมแล้วนะครับเรียกได้ว่าเอาเลยมา บอกของสีน้ำเงินนี่ก็มีโอกาสนะครับแล้วก็ของกดใช้นะปุ๊บ ไปเลยผสม เรียบร้อยไม่ได้อะไรบอกเลย เป็นไร รอบแรกผ่านไปแหมดวงกำลังดี ดีจริงครับ ขออีกสักรอบได้ป่ะ แหมเรียกได้ว่า กดไปอีกรอบโอ้โหเกลือเหมือนเดิมเรียบร้อย นะครับก็เราไปผสมกันนะครับ สนุกสนุกนะครับ วันนี้ผมก็เกลือเต็มที่แล้วนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมมาเล่น Zone4 กันเยอะๆนะจ๊ะ นะครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย